สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะตุ๊กจะรีวิวบรรยากาศยามเย็นนะคะ ที่บ้านสวนแอดวังกระโจม จังหวัดนครนายกนะคะ บ้านสวนหลังนี้นะคะเป็นตัวอย่างของการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ดินนะคะ ที่ดินที่เราจะเปิดขายเร็วๆนี้นะคะ วันที่ สาม ตุลาคมนี้นะคะ เวลา แปดนาฬิกาเรามาพบกันที่นี่ค่ะ ที่วังกระโจมนะคะ เราจะเปิดขายที่ดินเฟสที่สองนะคะ ที่นี่ค่ะ เฟสที่เราจะเปิดนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ก็เช่นเฟส D สิบห้า แปลงนะคะ เฟส E สิบเอ็ด แปลงค่ะ และเฟส F นะคะจำนวน เก้า แปลงค่ะ แต่ลูกค้าสามารถมาจับจองที่ดินที่นี่นะคะ เรามีมากกว่า สี่สิบ แปลงค่ะ ถึง หนึ่งร้อย แปลงกันเลยทีเดียวนะคะ เนื้อที่เริ่มต้นนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อย ตารางวานะคะ ถึงเนื้อที่ประมาณแปลงละ สี่ไร่กว่าเลยทีเดียวค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจเนื้อที่เท่าไหร่นะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ ติดต่อตุ๊กนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ นัดชมที่ดิน สนใจซื้อที่ดิน ติดต่อคุณตุ๊กนะคะ เนี่ยค่ะ เรานำภาพบรรยากาศยามเย็นที่วังกระโจมมาฝากค่ะ นี่นะคะ ถนนจากเดิมนะคะ สี่ เมตรค่ะ เราจะขยายเป็น สิบ เมตรนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศสวยมากๆเลยค่ะ สวยแบบเต็มสิบไม่หักเลยค่ะ จะหักก็นิ้วโป้งเนี่ยค่ะ ที่จะต้องกดไลค์รัวๆกันเลยทีเดียวค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศยามเย็น สวยมากๆเลยค่ะ ริมคลองเหมืองนี่นะคะ และที่ดินของเรานะคะ ก็ยังมองเห็นวิวเขาใหญ่ด้วยค่ะ ในช่วงกลางวันนี่วิวจะเห็นชัดเจนมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ เร็วๆนี้